ทะแดนทะแดน
ว้าว เป็นรูปอะไรครับ
โปเกมอนครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำบ้านให้หนูแฮมสเตอร์ครับ ก่อนที่จะมีหนูแฮมสเตอร์ เราก็ต้องสร้างบ้านให้มันก่อนนะครับ เราต้องเอาบ้านขนาดใหญ่มาครับ เขาเรียกว่าบ้านอะคริลิกครับ เขาจะได้มองเห็นหนูครับ ไซส์แปดสิบเซนเลยนะครับ กล่องอะคริลิก ไม่ได้ให้เขาติดพัดลมมาด้วยครับ เพราะว่าหนูแฮมสเตอร์เขาเขาชอบเย็นๆครับ ถ้าถ้าไม่เย็นๆเขาจะตายครับ อันนี้เป็นที่ตกแต่งนะครับ สองถุงนี้เปิดเปิดเปิด อยากรู้ไหมครับว่าข้างในสองถุงนี้มีอะไร มาดูกันเลย โอ้โห อันนี้เป็นที่ดูดหนูแฮมสเตอร์
ที่ดูดอะไรครับ
ที่ที่ดูดน้ำครับ เอาไปวางกันเลย วิครับ มันอันนี้คือตอนหนูแฮมสเตอร์เล่นนะครับ และอันนี้คือ
ไฟสว่างใช่ไหมครับ
และอันนี้คือตอนที่หนูแฮมสเตอร์นอนนะครับ นี่ไงครับ แล้วต่อมาวางได้เลยนะครับ ปุ๊ด นี่ อาหารหนูแฮมสเตอร์ครับ นี้เรียกว่าบ้านเซรามิกครับ
ขอดูหน่อยครับ
ทำให้ ทำให้หนูแฮมสเตอร์เย็นครับ ทะแดนทะแดน
ว้าว เป็นรูปอะไรครับ
โปเกมอนครับ
เท่สุดๆไปเลย
และเรารู้มาวางกันเถอะครับ นี่ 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 และต่อมานี่ไงครับห้องน้ำหนูแฮมสเตอร์ แต่ว่า ทุกคนอย่าเผลอไปใส่น้ำนะจริงๆต้องใส่ทราย เพราะว่าถ้าใส่น้ำหนูแฮมสเตอร์มันก็จะตาย นี่ไงครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับต้องใส่ทรายลงไปครับ มาวางตรง นี่นะครับ อันให้มันกัดมันฟันมันจะจะได้ไม่ยาวครับ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดเลยนะครับ หนูแฮมสเตอร์จะได้วิ่งได้สบายครับ ดูสิ มันมีรูปหน้าหมีตรงนี้ด้วย
ไหนครับ ว้าว ประตูมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ และดูข้างใน มันมีบ้านสามอันเลยครับ
วางตรงไหนดีครับ
ดูนะครับ นี่ไงครับ แล้วก็เอาอันนี้วางไว้ตรงบนนี้ แล้วก็เอาอันนี้วาง วางบนนี้ แต่ว่าก็เอาเอาอันนี้ วางไว้ตรงนี้ แล้วต่อมาหันมาแบบนี้หน่อย อันนี้เป็นสะพาน เอาลงเอาทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วต่อมาแล้วต่อมาก็ทำเป็นคอกให้มันมากินอาหารก็ได้ครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นจานข้าวมัน อุ้ย นี่นะครับดูนะครับ ตุ๊ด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  เรามีอะไร เรามีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ นี่เก็บเออ เพื่อนๆอันนี้สำคัญให้หนูแฮมสเตอร์มากเลยนะครับ ลองทายดูนะครับ เป็นที่ วิ่งครับ อืม อันนี้เรียกว่าจักรหนูครับ หนูแฮมสเตอร์มันชอบวิ่งวิ่งครับ เราก็เลย เราก็ก็เลยทำให้ทำให้มันไซส์ใหญ่เลยครับ มันเร็วมาก หนูแฮมสเตอร์จะได้ สนุกมากครับ อันนี้เป็นโต๊ะชั้นลอยครับ ตอนนี้ไม่ดียังไม่ปูที่รองกรงนะครับ เพราะไม่ดีรอหนูอยู่ เดี๋ยวไม่ดีจะแนะนำ ร้านอุปกรณ์ที่มีดีซื้อมานะครับ มีดีจะลงให้อยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ คลิปต่อไปมาดูกันนะครับ ว่ามีดีจะได้หนูเสียอะไรได้พันอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มีดีด้วยนะครับ